สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปไหนมาดูกันเลย ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือวังหลังนะคะ เราจะไปตลาดวังหลังกันตามมาเลย การเดินทางของเราโดยนั่งเรือข้ามฟากมาจากท่าเรือมหาราชค่าบริการ สี่บาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองค่ะ ไปกลับก็ เก้า บาท วันนี้เรามาดูกันเลยว่าตลาดวังหลังจะมีอะไรบ้าง ว่าคนเยอะมากๆเลย วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะที่วันที่เรามานะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งคนเดินตามถนนเดินซื้อของเลือกซื้อเลือกหากันเต็ม แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ขับด้วย นี่ก็จะถึงแล้วซูชิวังหลังแต่เราไม่ได้กินร้านนี้ เรามากินขนมจีนร้านนี้ค่ะ ก็คือติดกับซูชิวังหลังจำชื่อไม่ได้ ผักเยอะมากเลย เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ เขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์ผักนี่เรากินน้ำยาป่ากับน้ำยาป่ากับกะทิ กินเสร็จแล้วเราไม่รอช้าค่ะเดินกันต่อเพื่อที่จะไปวัดระฆังนั่นเอง ตามกันมาเลยมันจะมีเส้นทางที่เชื่อมกันระหว่างตลาดวังหลังกับวัดระฆังนะคะ ตามมาเลยมาตามมาเลย ไปกันต่อที่วัดระฆังกัน และตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ มาตามไปดูข้างในกันได้เลย ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงด้านในกันแล้วนะคะ มาชมความวิจิตรงดงามของภาพพื้นหลังข้างๆนี้กันได้เลยค่ะ สวยมากๆ เป็นรูประฆังด้วย สวยงามมากๆ ปิดท้ายนี้เราจะนั่งเรือข้ามฟากกลับกันค่ะ บ๊ายบาย เจอกันทริปหน้า